สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 กับดิฉันสนิทวัฒนากราบพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ ดัชนีแกว่งตัวลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ นำโดยดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 500 จุดเมื่อคืนนี้เนื่องจากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครน รวมทั้งความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือ PCE พุ่งสูงสุดในรอบเกือบ 40 ปี เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ 1,694.98 จุด ลดลง 0.26 จุด หรือ 0.02% มูลค่าการซื้อขาย 35,991.55 ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้ขอนำเสนอบริษัท Sun Vending Technology จำกัดมหาชนหรือ SVT ที่ราคาหุ้นวันนี้ติดเครื่องวิ่งโดยระหว่างวันพุ่งสูงสุดที่ 5.30 บาท ลงต่ำสุดที่ 4.66 บาท ก่อนจะมาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ 5.05 บาท บวกมา 10.75% มูลค่าการซื้อขาย 483.87 ล้านบาท สำหรับบริษัท Sun Vending Technology จำกัดมหาชนหรือ SVT เป็นผู้นำในการดำเนินธุรกิจค้าปลีกผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าบริษัท หรือ Vending Machine ภายใต้เครื่องหมายการค้า Sun Vending โดยนางอภัสราพานุพัฒนากรรมการผู้อำนวยการ SVT เปิดเผยถึงทิศทางการดำเนินธุรกิจปี 2565 มีแผนที่จะขยายเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเพิ่มเป็น 17,000 เครื่อง หรือเพิ่มขึ้นประมาณ 2,000 เครื่องจากเดิมปี 64 มีจำนวนทั้งหมด 14,600 เครื่อง พร้อมปรับเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติแบบธรรมดาให้เป็นแบบสมาร์ทเพิ่มเป็น 7,500 เครื่อง ด้านการขยายจำนวนเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในปี 2565 จะเริ่มขยายตั้งแต่ต้นปี เริ่มที่จังหวัดลำพูนเป็นแห่งแรก เจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มภาคอุตสาหกรรมและจังหวัดอุดรธานี เน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นโรงงาน ส่วนภาคใต้จะเริ่มดำเนินการในปี 66 ด้านเป้าหมายหลังจากการรุกทำตลาดอย่างต่อเนื่องปี 65 บริษัทวางเป้าหมายการเติบโตอยู่ที่ 25% โดยมีปัจจัยสนับสนุนการเติบโตมาจากความเชื่อมั่นเรื่องวัคซีน รวมถึงการเดินหน้าขยายเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติที่ครอบคลุมมากขึ้น และการเปิดธุรกิจใหม่อย่างแฟรนไชส์ ระบบเช่า โฆษณาในเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ และการรุกขายตู้มากขึ้น เป็นไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเจ้าของสินค้า หรือผู้ผลิตสินค้าเอง กลุ่มค้าปลีกค้าส่ง และลูกค้ารายย่อยอาทิโรงแรม โรงเรียน โรงพยาบาลเป็นต้น บริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers แนะนำซื้อ SVT ราคาพื้นฐาน 5.80 บาท คาดการกำไรปี 65/66 เติบโตสดใส เพิ่มขึ้น 21% และ 20% จากปีก่อน หลังจากเติบโตเพียง 2% เมื่อเทียบกับปีก่อน จากรายได้ที่เติบโตขึ้น และคาดว่าธุรกิจปีนี้อยู่ในช่วงของการฟื้นตัวเร็ว จากการเปิดประเทศ ตลาดกลับเข้าสู่ภาวะปกติ และมีการขยายตู้ให้ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น ข้อดีคือค่าเสื่อมราคาปรับลงมาก หลังจากเปลี่ยนนโยบายบัญชีเกี่ยวกับอายุการใช้ตู้เพิ่มเป็น 8 ปี จากเดิม 5 ปี ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายการขายด้านราคาพื้นฐานปี 65 กำหนดให้เป็น 5.18 บาท ด้วย PE ที่ 45 เท่า และราคาพื้นฐานปี 66 กำหนดให้เป็น 5.80 บาท ด้วย PE ที่ 42 เท่า สำหรับความเสี่ยงคือการแข่งขันสูง อัตรากำไรสุทธิไม่สูง ราว 3.4% จึงต้องทำยอดขายให้ได้มาก และกำลังซื้อชะลอตัวลงจากภาวะเงินเฟ้อที่สูงผิดปกติ และเศรษฐกิจไทยเติบโตน้อยกว่าคาด และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside.com และยังสามารถติดตามที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square และรับชมด้านหลังใน YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกา วันนี้ฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ